มะม่วงลูกใหญ่ลูกละโลเลยนะคะเนี่ย ใหญ่กว่าหน้าอีก ตกลูกละ30กว่าบาทนิดๆดูลูกเบ้อเริ่มเลย ขนาดหน้าใหญ่มะม่วงยังใหญ่กว่าหน้าเลย นี่
นี่ ซื้อเอฟมะม่วงจีนอะไรยักษ์มาอีกแล้ว นี่มาลองเปิดกันนะคะ นี่ดูสิดูสิดูสิลูกเท่าหน้านั่นน่ะเดี๋ยวนะลูกเท่าหน้าอุ๊ยตายแล้วช่วยเร็ว เอาไป ลืมหน้าตัวเอง เอาใหม่เอาใหม่
กด กดออก
นี่นี่ นี่ นะคะ มาลองดูกันนะ ลองดู นี่ผ่าให้ดูสวยๆนะ เผื่อจะไปเปิดร้านขายมะม่วง นี่ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่ เอฟมะม่วงมาอีกแล้ว มะม่วงอันนี้ไลฟ์เอฟมาจาก เชียงใหม่อีกแล้วฝางลูกเบ้อเร่อเลยนะคะนี่ คนขายเรียกว่ามะม่วง ยักษ์หรือมะม่วงจีนหงส์จีนหงส์ นี่ ใหญ่เท่าหน้าลูกละ1 โลพอดีเพราะซื้อมา5 โลได้5 ลูก นี่เดี๋ยวจะมาทานให้ดูนะคะ รสชาติเป็นยังไงเนาะ รสชาติเป็นไงแต่เดี๋ยวนี้ก็เห็นบ่อยนะเห็นเดี๋ยวนี้ก็ซื้อกันเยอะ รสชาติก็หวาน มีความกรอบนิดหน่อยก็อร่อย ก็คล้ายๆมะม่วงน้ำดอกไม้ที่เรากินกับ ไอ้ข้าวเหนียวมูนค่ะแต่อันนี้จะออกเปรี้ยวกว่าหน่อยนึง ก็ใช้ได้นะ แปลกๆดี <laughs> ได้ค่ะ อร่อยมาก